สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับกองทุน ULTY มีความยากประมาณ 2 ดาวนะครับ ซึ่งกองทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมมองว่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ETF เลยนะครับ ที่เขาทำมาได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ กองทุนเนี่ย Workflow ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ 1 คือเขาจะทำการซื้อหุ้นจริง ๆ มาก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมซื้อ Tesla นะครับ ผมซื้อ Tesla ผมซื้อ Coinbase นะครับ ผมซื้อ OKLO นะครับ ซื้อ 3 ตัวเนี่ยมาทำสิ่งที่เรียกว่า Group of Stock หรือว่าซื้อหุ้นมาเป็นกลุ่มๆ ถูกไหมครับ มันจะต่างจากการที่อย่าง MSTY อะครับ ก็จะทำแค่ในตัว MSTY อย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ตัว ULTY เนี่ยเขาจะทำหุ้นเป็นกลุ่มๆ โดยการที่เอาหุ้นตัวเนี้ยมาทำสิ่งที่เรียกว่า generate income ด้วยการ short call ครับ พอ short call เสร็จปุ๊บ เขาก็จะ short call ในทั้ง Tesla short call ใน Coinbase short call ใน OKLO นะครับ พอหลัง long stock อะครับ Pay off จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม พอมีการ short call เข้าไปอะครับ Pay off ของหุ้นก็จะเป็นอย่างนี้แทน มันคือการการันตี TP นะครับ จำง่ายๆคือ short call option คือการการันตี TP นะครับ long แล้วก็มาทำ long put เพื่อ limit loss ก็คือ long put ในหุ้นในกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับ พอ long put เสร็จปุ๊บ กราฟหุ้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ความหมายก็คือถ้าหุ้นขึ้นจะ limit upside ถ้าหุ้นลงก็จะ limit downside เหมือนกัน ดังนั้นเขาทำแบบนี้กับหุ้นทุกตัวนะครับ โดยใช้สัญญาระยะสั้นก็คือประมาณ 7-14 วันนะครับ เพื่อเอา income ตรงเนี้ยครับมาจ่ายเราหรือว่าเราได้ปันผลทุกๆสัปดาห์นะครับ แล้วก็ roll over ไปเรื่อยๆ ก็คือ long stock short call ใหม่ long put ใหม่อะครับ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาทำยังไงนะ ในที่นี้ขอฝากกลุ่ม Line Open Chat แล้วก็ช่องทางการติดตาม 4 ช่องทางนะครับ ทุกอย่างจะทิ้งในลิงก์ description ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ ระหว่าง ULTY ซึ่งเป็นเส้นสีเหลืองนะครับ กับตัว QQQ ซึ่งเป็นกองทุน NASDAQ 100 นะครับ จะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกันมากเลย เพราะว่าตัว ULTY เนี่ยเรียกได้ว่าเขาซื้อหุ้นจริง หุ้นเหล่านั้นนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็อยู่ใน NASDAQ 100 เหมือนกัน แต่ข้อดีของ ULTY เนี่ยเขาจะซื้อหุ้นประมาณ 24 ตัวครับ ใช้แค่ 24 ตัวที่แบบมี volatility สูงๆ เพื่อที่เขาจะเอาตรงเนี้ยมาจ่ายปันผลเรานะครับ จะเห็นได้ว่าในฝั่งของขาขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ULTY เนี่ยเรียกได้ว่าแคปของผลตอบแทนในฝั่งขาขึ้นเนี่ยมันห่างจากตัว NASDAQ หรือ QQQ เนี่ยครับประมาณ 25% เลยนะ เห็นไหมครับจากจุดสตาร์ทเท่ากันเห็นไหมจังหวะลงเรียกได้ว่าตัว ULTY ก็ลงหนักกว่า เพราะว่าเขาเอาปันผลมาจ่ายเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้อพิเศษของตัว ULTY เนี่ย อันเนี้ยผมคำนวณโดยการใช้ค่าเฉลี่ยนะครับ Yield per week ของ ULTY โดยผมเอาค่าเฉลี่ยของ Dividend ตรงเนี้ยครับ ซึ่งมันตกประมาณ 0.095 เหรียญนะครับ มาหารด้วยค่าเฉลี่ย 100 วัน MA อะครับ ซึ่งมันให้ผลตอบแทนตก 1.8% ต่อสัปดาห์เลยนะครับ แปลว่าคุณถือ 4 week หรือ 1 เดือนคุณได้ 8% นะครับ คุณถือ 1 ปีเนี่ย คุณได้ประมาณ 80% นะ อันนี้ไม่นับ gain จากหุ้นขึ้นนะครับ พอหัก after tax แล้วมันก็จะเหลือประมาณ 68% ซึ่งเยอะมาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยมันค่อนข้าง work มาก ๆ แค่ถือประมาณปีครึ่งเนี่ย คุณคืนทุนแล้ว หรือว่าคุณจะเป็นหา cash flow รายสัปดาห์เนี่ย ตัวเนี่ยก็จะให้ประมาณ 1.8% ก่อนหักภาษีนะครับ ส่วนหักภาษีแล้วก็กลม ๆ 1.5% ผมว่ามันเยอะมากเลยนะต่อสัปดาห์เนี่ย หรือเดือนละ 6% นะครับ เดือนละ 6% นะ ซึ่งเยอะมาก ๆ นะ แต่เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าหุ้นมันขึ้นมาตลอดใช่ไหม แต่ถ้าเมื่อไหร่หุ้นมันลงอะครับ gain ตรงเนี้ยมันก็จะลดหลั่นตามราคาของ ULTY ที่มันลงใช่ไหมครับ แต่ผมยืนยันว่าตัวนี้ work แล้วมือใหม่ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกลยุทธ์กันก่อนนะครับว่าเขาทำอะไรบ้างนะ อันเนี้ยเดี๋ยวเรามาสรุปคร่าวๆนะครับ คือ 1 คือเขาทำการ long stock หรือว่าซื้อหุ้นจริงนะครับ เป็นกลุ่มขึ้นมาสัก 20 ตัวนะครับ แล้วเขาทำการ short call เพื่อการันตี TP นะครับ หรือสิ่งนี้เรียกว่า cover call นะครับ ก็คือซื้อหุ้นมาขายไปจองขายที่ 110 นะครับ ถ้าไม่ถึง 110 กินพรีเมียมฟรีเปล่านะครับ รวมถึงใช้ long put ก็คือถ้าเมื่อไหร่หุ้นต่ำกว่า 90 เนี่ย ฉันจะขายที่ 90 ทันทีเลยโดยการซื้อใบจองไว้นะครับ ก็คือถ้าเมื่อไหร่ต่ำกว่า 90 stop loss ออก ถ้ายังไม่ถึง 110 ฉันได้พรีเมียม อันนี้คือกลยุทธ์ที่ตัว ULTY ทำกับหุ้นที่เขาถืออยู่นะครับ ก็คือตรงที่เขาเอามาจ่ายเราอะครับ ก็คือช่องว่างระหว่าง short call นะครับ ลบด้วยการ long put ก็คือประกันที่เขาเอามาไว้ call หรือว่าตัว short call คือการการันตี TP ถูกไหม กับ long put เนี่ยครับ long put เนี่ยเราต้องจ่ายเงินออกไปนะ โอเคไหมครับ เพื่อซื้อประกันนะ เขาขายประกันขาขึ้น ขายประกันขาขึ้นนะครับ ซื้อขาลง ส่วนต่างตรงนี้เอามา gen yield ให้เราทุกๆ week นะครับ ถามว่ามันมีหุ้นอะไรบ้างล่ะ ในเนี้ยครับ ก็จะประกอบไปด้วยหุ้น 20 ตัว 20 กว่าตัวนะครับ สามารถแคปตรงเนี้ยไปนั่งไล่อ่านได้เลยนะครับว่าเขาทำอะไรบ้างนะ ตรงเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่เขาถือลดหลั่นตามเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ เห็นเปล่า มันเริ่มตั้งแต่ 3 ถึง 4% นะครับ กลมๆประมาณนี้นะ ตรงเนี้ยครับก็จะเป็นหุ้นยอดนิยมอย่าง Coin Food App OKLO หรือว่า Tesla แต่เขาถือ 24 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกลยุทธ์กันก่อนที่ผมเอามาจากตัวเว็บของตัว ULTY นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างในฝั่งของตัวแอปละกันนะครับ แอปตรงนี้นะ โอเคไหม แอปตรงนี้นะครับ แอปตรงนี้นะ ว่าเขาทำอะไรกับแอปบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาถือแอปจริงๆ เห็นไหมครับ เขาถือแอปจริงๆอยู่ตรงนี้เห็นไหม ประมาณกี่หุ้นครับ ชึบ ประมาณ 259,000 หุ้นเห็นไหมครับ แล้วเขาทำการอะไรอีกบ้างครับ เขาทำการ long put เห็นไหม long put long put ตรงนี้มันจะเป็นบวกนะครับ แต่จริงๆกระแสเงินสดเราออกไปนะ โอเคไหมครับ แล้วเขาทำการ short call ตรงเนี้ยมันเป็นลบเห็นปะนะครับ พอหักส่วนต่างตรงนี้แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ระหว่าง 4.9 ลบด้วย 1.675 นะครับ 4.9 ลบด้วย 1.675 ตรงเนี้ยครับ 3 กว่าๆเนี่ย เขาจะเอา 3.2 กว่าๆที่ได้จากตรงเนี้ยครับ มาจ่ายเราเป็น yield นะครับ โอเคนะ อันนี้คือคอนเซปต์ที่ตัว ULTY ทำกับหุ้นทุกตัวในตะกร้า ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ทั้ง short call แล้วก็ long put นะครับ เรียกได้ว่าไม่เหลือ upside ให้เกณฑ์ ฝั่งขาลงก็คือถ้าเมื่อไหร่หลุดกรอบก็คือขายทิ้งทั้งหมดเหมือนกันนะครับ โดยการทำในสัญญาสั้นๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยมันสั้นมากเลยนะครับ เห็นไหม ตรงเนี้ยมันจะบอกอายุอยู่เห็นไหมครับว่าตรงนี้ความหมายของมันคืออะไร ถ้าเราอ่านนะครับ เราจะเห็นได้ว่า 25 คือปี 08 คือเดือน 8 หรือ August นะครับ 01 คือวันที่ ก็จะแปลว่า ออปชันนี้จะหมดอายุวันที่ 1 เดือน 8 2025 ตรงนี้ก็จะหมดอายุ 08 August เหมือนกันเห็นไหมครับ สัญญามันจะทำแบบถี่ๆ เพื่อรีด income มา gen เราทุกๆ week นะครับ ตรงเนี้ยเราสามารถไปแกะได้นะ จะเห็นได้ว่าเขาจะทำแบบสั้นมากเลยเห็นไหมครับ แค่เดือน 8 ก็หมดแล้ว เดือน 8 วันที่ 1 นะครับ โดยการทำตรงเนี้ยซ้ำไปซ้ำมาในหุ้นที่เขาถืออยู่ประมาณเนี่ยยาวมากเลยนะ 24 ตัวเห็นไหมครับ โดยการถือ cash นิดหน่อยเอง ถ้าเราสังเกตว่าหุ้นก่อนหน้าเนี่ยที่มันมีอะครับ เขาจะถือตัว Treasury Bill ด้วย แต่อันเนี้ยเรียกได้ว่าถือเงินสดรอจ่ายเราอย่างเดียวเลย จากการ short call ถ้าเขา short call ได้กำไรเมื่อไหร่อะครับ เขาก็จะเอาตรงนั้นน่ะมาจ่ายเรา ทำงี้วนซ้ำไปซ้ำมานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการประกอบทีละขาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างเอามาแค่ Tesla นะครับ Tesla เนี่ยถ้าเราไปอ่านพอร์ตเขาอะครับ เราจะเห็นว่า Price มันอยู่ประมาณ 3.16 ก็คือตรงนี้พอดีเป๊ะๆนะครับ 3.16 นะ โอเคไหม ด้วยการยกตัวอย่างเช่น 1,700 หุ้นนะครับ พอเขาได้ตรงนี้มาเสร็จปุ๊บ เขาจะทำการ short call หรือการันตี TP ของ Tesla ที่อัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะครับ ก็คือ 1,700 หุ้น โดยการแบ่งตรงนี้เป็น 2 สัญญานะ จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยมันประกอบไปด้วย 2 TP เห็นไหมครับ TP 1 TP 2 เห็นไหมครับ ก็คือเน็ตแล้วเนี่ยได้ 1,700 หุ้นเหมือนกันเห็นเปล่า ตรงเนี้ยคือพรีเมียมที่เขาได้มาก่อน ถ้าหุ้นไม่ขึ้นไปถึงบริเวณนี้ เขาก็จะไม่ต้องส่งมอบหุ้น Tesla นะครับ แต่ถ้าหุ้นเลยตรงนี้ไป เขาก็ต้องส่งมอบหุ้น Tesla ให้คนที่มาซื้อประกันต่อเขาถูกไหมครับ ดังนั้น Pay off chart ของมันคือจะเป็นแบบนี้ ถ้าเมื่อไหร่ขึ้นมากกว่า 335 เนี่ย คือเขาขาดทุนในฝั่งของกำไรขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมว่า downside มันยังเปิดอยู่นะ downside ถ้าหุ้นลงเนี่ยเท่ากับเขาเจ็บเต็มถูกเปล่า ในฝั่งของ MSTY เนี่ย เวลาหุ้นลงเนี่ยเรียกว่าเจ็บเต็มนะครับ แต่ ULTY เนี่ยมีสิ่งที่พิเศษกว่านั้นนะครับ โดย ULTY หลังจากทำขาแรกนี่นะครับ ขาแรกเสร็จปุ๊บนะครับ ขาแรกนะ เดิมทีขาแรกมันเป็นอย่างงี้ใช่ไหม ก็คือไหลลงมาแบบรูดเลยใช่เปล่าครับ ไหลลงมารูดเลยตรงๆถูกเปล่า เขาทำการล็อกหรือ Limit Loss ขาลงด้วยการ Long Put นะครับ ถ้าเขาเอาพรีเมียมตรงเนี้ยมาจ่ายเราเต็มๆเนี่ย เราจะได้เยอะกว่าก็จริงนะ แต่เขา Limit Loss ตัวกองทุนเขาเองด้วยการเอาเจียดเงินตรงเนี้ยครับ ไปซื้อทำประกันขาลง ทำให้เมื่อไหร่ที่หุ้นลงแรงหรือ Tesla ลงแรงเนี่ย แปลว่ากองทุนจะไม่ขาดทุนเจ็บเท่าพวก MSTY หรือตัว CONY อะไรแบบเนี้ยครับ ตัวนี้จะค่อนข้าง safe กว่ามาก โดยสิ่งที่เขาเอาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลบด้วยตรงนี้ มันก็จะคือ Income ที่เราได้นั่นแหละครับ อันเนี้ยคือสิ่งที่ work มาก ๆ ที่ ULTY ทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะเกิดกรณีไหนบ้าง ในกรณีที่ Spot มากกว่า Strike เนี่ย ถ้าเป็นกรณีที่ Best Case ที่สุดอะครับ มันจะอยู่บริเวณช่วงนี้ก็คือไม่เกินจากตรงนี้ไปมาก ช่วงเนี้ยจะได้รับพรีเมียมค่อนข้างเต็มนะครับ ถ้าเลยมากกว่าตรงนี้ไปเท่าไหร่เนี่ย ก็จะเรียกได้ว่าตัว ULTY เนี่ยจะต้องส่งมอบหุ้นที่มันเลยกว่า Strike อะครับ ไปให้คนที่ซื้อ Long Call แล้วเดือนถัดไปเขาก็จะต้องซื้อหุ้น Tesla ใหม่ ซื้อหุ้น TSLA ใหม่นะครับ ในราคาที่สูงขึ้น ซึ่งถ้าเขาไม่อยากซื้อหุ้นใหม่ เขาต้องภาวนาหรือว่าทำอะไรก็ได้ ให้หุ้นมันอยู่แค่บริเวณนี้เท่านั้น ช่วงเนี้ยครับ ไม่เลยเส้นนี้ไปมาก ถ้าเลยไปก็อย่าให้มันเลยไปไกลมากนะครับ ส่วนจุดที่ work ที่สุดสำหรับ ULTY หรือว่าตัว Tesla ที่เขาทำกลยุทธ์เนี่ย คือจุดบริเวณนี้นะครับ จุดที่ work ที่สุดนะ คือจุดเนี่ยจะได้ทั้ง gain ในฝั่งของหุ้นที่มันขึ้นถูกไหมครับ กับได้ฝั่งของ short call ที่เขาเป็นคนขาย call นะ ถูกไหมครับ ส่วน worst case ก็คือในฝั่งขาลงเนี่ย ถ้าลงเจ็บที่สุดก็คือเจ็บสุดบริเวณนี้ถูกไหมครับ range ที่มันเป็นแบบชันแบบนี้ลงมาครับ แต่ถ้ามากกว่านี้ก็เรียกได้ว่าประกันที่เขาทำไว้เนี่ยออกผลเต็มที่ ดังนั้นจุดที่เจ็บที่สุดของตัว ULTY อะครับ คือจุดตรงกลางระหว่างราคาหุ้นที่เขาบันทึกต้นทุนไว้ ถึงจุด strike ฝั่งขาลงหรือว่าฝั่ง long put อะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้ามันมาตายตรง long put ตรงนี้พอดีอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเจ็บที่สุดถูกไหม หนึ่งคือหุ้นในพอร์ตเขามูลค่าลดลงถูกไหมครับ หุ้นลดลง หุ้นลดลง ประกัน long put นะครับ ก็ไม่ได้ใช้ถูกปะ แต่เขาได้พรีเมียมจากฝั่งของ long short call นะครับ short call ฟรี เห็นไหมครับ ดังนั้นในฝั่งของขาลงเนี่ย ข้อดีของมันคือเขาจะได้พรีเมียมของฝั่ง short call ฟรีนะครับ แต่เขาไม่ได้เคลมประกันของตัว long put ที่เขาได้ซื้อไว้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ part คำนวณกันนะครับ คำนวณตรงนี้อาจจะเป็นไอเดียเทรดนะ ไอเดียเทรดทำให้ทุกคนพอเห็นภาพว่าถ้าฉันซื้อ ULTY ไว้แล้วเนี่ย แล้วฉันกลัว ULTY มันลงเนี่ย เราทำอะไรได้บ้างนะครับ เราจะกัน downside risk ของตัว ULTY ได้ยังไงบ้างครับ มีใครรู้ไหม มีใครรู้บ้างครับ ในที่นี้เราสามารถใช้ option นะครับ ใน Webull นะครับ ในการกัน downside risk ของ ULTY ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมเปิดกราฟในฝั่งของ Webull ที่เป็น ULTY ให้ดูนะครับ ULTY โอเคไหม ตรงเนี้ยให้เรามองข้ามไปเลย ผมมองว่าถ้าเราซื้อประกันแบบไกลๆหน่อยอะครับ มันคุ้มกว่านะ ก็คือดูประมาณนี้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวประกันตรงนี้อะครับ ตัวประกันตรงเนี้ย เดี๋ยวเรายกตัวอย่างแบบนี้นะครับ ให้เรายกตัวอย่างว่าตัวเองมี ULTY ประมาณ 100 หุ้นนะ โอเคเปล่า 100 หุ้น แล้วผมต้องการซื้อประกัน ULTY ครึ่งปีนะครับ ครึ่งปีก็คือผมต้องมา long put ตรงนี้ถูกไหมครับ ผมแคปไปก่อนนะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ มันมีคนมาซื้อประกันจริง ๆ นะ เนี่ย OI ของตรงเนี้ยเยอะมากเลยเห็นเปล่า ต่อไปต่อนะครับ นี่นะครับ สมมุติว่า ถ้าผมซื้อ ULTY ที่ราคา 6.27 ที่ 100 หุ้นถูกไหมครับ 100 หุ้น เท่ากับว่าต้นทุนตรงเนี้ยผมคือเท่าไรครับ 627 เหรียญถูกไหม แล้วผมบอกว่าผมจะเอาเงินจากตัว ULTY เนี่ย ที่ปันผลประมาณงวดแรกอะครับ มาซื้อตัว Long Put Option เพื่อที่จะกันขาลงไว้นะครับ ก็คือเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่า ULTY มันปันผลตกประมาณ 1.8% ถูกไหมครับ 1.8% นะครับ ของ 627 เท่าไหร่เอ่ย 1 เอาแบบนี้ดีกว่า 0.018 คูณ 627 นะครับ เราจะได้ที่ตรงเนี้ยงวดละประมาณ 11 11 จุดเท่าไหร่ครับ 11.28 ถูกไหม แต่ค่าประกันตรงเนี้ยผมสมมุติว่าผมอยากซื้อตรงนี้นะ ตรงเนี้ยมันต้องเสียประมาณ 55 เหรียญเห็นไหมครับ อันนี้ต้องไปคูณ 100 นะ คูณ 100 มันจะได้ 55 เหรียญนะครับ แปลว่าผมต้องรอเงินปันผลของตัว ULTY ถูกไหมครับ ULTY ต้องปันผลให้ผมประมาณ 11.28 คูณ 5 ครั้งถูกไหมครับ ผมก็จะได้ประมาณ 55 เหรียญพอดีถูกเปล่า ดังนั้นแปลว่าผมเสียเวลา 5 สัปดาห์ เพื่อที่ผมจะมาซื้อประกันงวดหนึ่ง โอเคไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันเนี้ยคือสิ่งที่เราเสียถูกเปล่าครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่อะครับ ถ้าเมื่อไหร่ตัว ULTY จาก 6 กว่า เหลือแค่ 4 เหรียญนะครับ 4 เหรียญนะ เดิมทีอะครับ ที่ต้นทุนที่ 6.27 ใช่ไหมครับ ที่ต้นทุนที่ 6.27 พอร์ตของคุณมีมูลค่าที่ 627 ถูกไหมครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ราคามัน drop มาที่ 4 เหรียญ สมมุติว่าตลาดลงแรงนะ หุ้นใน index หรือว่ากลุ่มที่เขาซื้ออะครับ มันลงมาเหลือ 4.00 เนี่ย พอร์ตของคุณที่คุณถืออยู่ 100 หุ้นเนี่ย มันจะเหลือ 400 เหรียญถูกเปล่าครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณมีประกันตรงเนี้ยครับ คุณจะได้ส่วนต่างคืนมานะครับ คืนมาประมาณ 100 เหรียญ ลบด้วย 55 นะครับ คือคุณจะได้เคลมส่วนต่างตรงนี้ประมาณ 45 เหรียญ ตรงนี้ก็จะบวกอีก 45 ประมาณนี้นะครับ หรือว่าคุณจะมองว่า strike มันต่ำกว่านั้นก็ได้นะ คุณก็มาซื้อตรงนี้แทนนะครับ ดังนั้นการกัน downside risk ของตัว ULTY เนี่ย ผมก็จะบอกว่ามันทำได้ 2 วิธีนะ โอเคไหม ก็คือ 1 คือเอาเงินจาก ULTY เนี่ยแบ่งเป็น 2 ฝั่งนะครับ 1 คือถ้าคุณใช้ option เป็น คุณทำ long put ULTY โดยใช้เวลาประมาณ 5 week ถูกเปล่า เพื่อคุ้มครองคุณยาวๆ ต่อให้มันตกเหลือ 1 ประกันที่ประมาณ 5 ดอลเนี่ย คุณคุ้มครองหมดอยู่แล้ว 2 คือ Rebalance ใน ULTY นะครับ ก็คือรอมันตกนะ รอมันตกใช่ไหมครับ แล้วก็เอาปันผลเนี่ยไปซื้อ ปันผลไปซื้อนะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้า ULTY จาก 6.27 กว่าๆ ใช่ไหมครับ มาลงมาเหลือ 5 กว่าเนี่ย มาลงมาเหลือ 5 กว่า ให้คุณเอาปันผลที่คุณเคยได้ทั้งหมดอะครับ ไปซื้อ ULTY เพื่อทำการ Rebalance ผมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ การ Rebalance ที่ง่ายที่สุดก็คือ สมมุติว่าคุณลงทุนใน ULTY ที่ 1,000 เหรียญใช่ไหม และ ULTY มูลค่ามันลดจาก 1,000 เหลือ 800 ถูกเปล่าครับ ให้คุณซื้อ ULTY เพิ่มจนกว่ามูลค่ามันจะกลับไป 1,000 แปลว่าตรงเนี้ยครับ ตรงนี้คุณต้องเหมือนกับจ่ายเงินถูกไหม จ่ายเงินซื้อ ULTY ที่มันดอดาวประมาณลบ 20% ถูกเปล่า สมมุติว่าหุ้นมันวิ่งอย่างงี้อยู่ใช่ไหม แล้วอยู่ดีมัน drop ปึ๊บ คุณก็ต้องมา rebalance ตรงเนี้ยเพื่อซื้อคืนถูกเปล่าครับ แล้วพอวันหนึ่ง ULTY มันขึ้นไปใหม่เนี่ย คุณก็ปล่อยมันไปต่อเนื่องเลย จังหวะเนี่ยคุณจะได้หุ้นเพิ่มค่อนข้างเยอะ แล้วเวลาหุ้นมันวิ่งรอบใหม่อะครับ ปันผลที่คุณได้ก็จะแรงขึ้น เพราะว่า 1 คืออะไรครับ 1 คือคุณได้ต้นทุนหุ้นที่ราคาถูก เพราะว่าคุณ rebalance ตอนที่ ULTY มันลบ 20% นะครับ แต่ถ้าใครอยาก Advance เล่นท่ายากก็ใช้ Option ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครทำท่าง่ายก็ rebalance เอา อันนี้คือง่ายสุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสรุปของ ULTY นะครับ ว่าสรุปของ ULTY เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ สรุปคือตัว ULTY เนี่ยทำตัวเองเป็นตะกร้าหุ้นนะครับ โดยเลือกหุ้นที่มีความน่าสนใจ แล้วก็ volume สูงนะครับ ซื้อหุ้นจริงนะครับ ซื้อหุ้นจริงนะ ข้อดีของ ULTY คือซื้อหุ้นจริงนะ ไม่ได้แบบ synthetic นะครับ แล้วก็ทำการ short call เพื่อการันตี TP รวมถึงปิดความเสี่ยงด้วยการ long put ทิ้งไว้นะครับ ส่วนข้อเสียของ ULTY เนี่ยก็เรียกได้ว่าตัว upside มันค่อนข้างน้อย รวมถึงค่า time มันได้ต่ำถูกไหมครับ เพราะว่าเขาทำอะไร เขาซื้อ option ที่สัญญาใกล้นะครับ ถ้าเขาซื้อ option ที่สัญญาไกลเนี่ย ค่า time value มันจะได้เยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเขาได้ค่า time value ต่ำนะครับ เพราะว่าเขาซื้อ option แค่สัญญาใกล้ๆ เขาต้อง roll over บ่อย แล้วก็ตัวปันผลเนี่ยครับ ก็เวลาปันผลออกมาก็เสียภาษีนะ ดังนั้นคือถามว่าเหมาะกับมือใหม่ไหม ก็ตอบว่าเหมาะมากๆ เพราะว่าตัว ULTY เนี่ย มันซื้อหุ้นจริงไง ถ้าสำหรับคนทั่วไปไปลงทุน MSTY เลยอะครับ ผมมองว่ามันค่อนข้างเสี่ยงไปนะ ตัว ULTY ยังคุ้มค่ากับการลงทุนสำหรับมือใหม่มากกว่านะครับ ดังนั้นก็ขอฝากช่องทางการติดตาม 4 ช่องทางนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบนะ